สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีกูเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่อยู่นี่ เดี๋ยวไม่ได้ยิน
สวัสดีไม่
เราอยู่ที่เพชรพาราไดซ์พาร์คมันเป็น
มาทำไมเนี่ย
มันเป็นไอ้นี่เขาเรียกอะไรศูนย์ฝึกสุนัขป่ะมันไม่เชิงฝึกมันมีทั้งมาอาบน้ำก็ได้มีสระว่ายน้ำให้หมามาเล่นก็ได้
มี
มีมีมี
หมาอาบน้ำเหรอ
เออเป็นที่อาบน้ำ
ขนาดหมายังต้องอาบน้ำเลยเหรอ
เอาเหี้ยไม่งั้นตัวเหม็นนี่คนยังชอบไปให้คนอื่นอาบน้ำให้เลยมึงอะ
ไหน เอ้ยเดี๋ยว
นั่นแหละก็จะมีโซน
แม่งไม่น่าส่งทางนี้เลยสัตว์
โซนคาเฟ่หมามีอะไรพวกเนี้ย
มีคาเฟ่ด้วยเหรอ
มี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 คาเฟ่หมาตามชื่อเลยสวรรค์ของสัตว์เลี้ยงอะชอบหมาไง
อ่า
ชอบหมาไง
อ่า
เลยอยากมา
อ๋อ
อ๋อ
กูไม่หมามานะแต่มาดูหมาคนอื่นเขา
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
แล้วทำไมกูต้องมา
เอาเอามาดูหมากู
โอ้
เอาไหมอ่ะ
หน้ากูเป็นคนรักหมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เป็นทีมเดียวกัน
เดินเดินไปปากซอยแถวสตูก็มีแล้ว
บ้านฮะ
มันไม่เหมือนกันต้นกล้า
หมา
ไม่เหมือนกันดิ
บ้านกูนี่มีหมาสามตัว
เออไอ้ดำไอ้เฉาก๊วยไอ้หมึก
เออ
เป็นไง
ตัวล่าสุดชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลย
ไอ้หมึกไอ้หมึกกูยังรู้เลย
ที่แรกเนี่ยกูก็เป็นคนชัดเจนมาก
อ่ะ
สองมาตรฐานชัดเจนมาก
ยังไง
อ่า
คือรักตัวหนึ่งเกลียดตัวหนึ่ง
คือไอ้ไอ้ดำกับไอ้เฉาก๊วยเนี่ยรักตวงเกลียดตวง
ใช่
อ่ะ
ไอตัวที่สาม
ไอ้หมึกไอ้หมึกไอ้เหี้ยไอ้หมึก
พอไอหมึกมากูก็ยังสองมาตรฐานเหมือนเดิม
อ่า
เอาไม่สามอ่ะมีสามตัว
ไม่ไม่สาม
อ้าว
คือรักตัวหนึ่งเกลียดตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือกูเนี่ยทุกวันนี้กูยังจำชื่อมันไม่ได้
คือไม่สนใจแม่งเลย
หมาบ้านพี่จอนเนี่ยมีมาสองตัวตั้งแต่ original ดั้งเดิมใช่ป่ะคือตัวหนึ่งชื่อหมึกอีกตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หมึก
ไม่ใช่ไอ้ดำกับเฉาก๊วย
ไม่ใช่ดำกับบีจี
อ๋อเออเมื่อก่อนมีบีจี
เออ
เออมีบีจีเป็นหมาพันธุ์ไอ้นี่
เออ
บิ๊กบิ๊กเกิลบิ๊กเกิล
เออบีเกิลทั้ง
เออ
เออใช่
คู่ใช่ป่ะตัวหนึ่งเป็นสีน้ำตาลขาวบีเกิล
เออ
standard อีกตัวหนึ่ง
เออ
เออ
เป็นบีเกิลสีดำ
เออ
เออ
บีเกิล standard บีจีหมารักพี่จอร์จแต่มันตาย
ไอบีจี มาละเอามันแก่
เพราะว่ามันอ่าหนึ่งคือมันแก่สองมันเป็นไฟกับงู
ใช่
อ่าเป็นนักสู้มานักสู้
อ่าหมานักสู้ปกป้องบ้านแล้วตาย
ใช่มันนักสู้
เออ
พี่จอร์จก็เลยฝังใจมาพอมีเฉาก๊วยมีหมึกมาก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ก็รักตัวดั้งเดิม
อ๋อรักตัวนั้น
อ่าอยู่ด้วยกันมานานไง
อ่ะเข้าไปดูไหมไปนี่เลยสระว่ายน้ำหมา
อ่ะ สระว่ายน้ำหมา
อ่ะไป
ไป
ไม่ใช่
นะ
นั่นมันบัว
อันนี้สระบัว
เอา
อันนี้สระบัว
ไม่ใช่สระนี้หรอ ไปเลย
แต่มันกลัวมึง
กัดกันเลย กัดกันเลย
นี่นี่ตัวนี้หมาหล่อตัวนี้หมาหล่อ
อันนี้ไซบีเรียนเนี่ย
แต่ทำไมมันหน้าตามคล้ายๆอลาสกันเลยนะ
เฮ้ยมันพี่น้องกันเปล่า
อ่า
สองสายพันธุ์เนี้ย
อลาสกันกับไซบีเรียนรู้สึกจะพี่น้องกันไม่เป๊ะนะอันนี้ info ไม่เป๊ะแต่มันน่าจะมาจากเมืองเดียวกัน
อ่า
เมืองอะไรอ่ะ
อะไรนะ
สุพรรณบุรี
ไม่ใช่
อาลาสชื่อมันก็บอกแล้วอลาสกันไง
อ๋ออะไร
มาจาก 阿拉斯ก้า
อ๋อ
หมาขั้วโลกเหนือ
อ๋อ
เป็นหมาที่เขาเรียกว่าเลี้ยงไว้ให้ดึงดึงอะไรดึงเคนอะสมัยก่อน
ไม่ใช่เขาเรียกว่าลากเลื่อนลากเลื่อน
ดึง
เออลาก
หมาลากเลื่อน
แหมเรียกซะดึงไอสัตว์กูนึกว่าหมาดึงดาว
ลากจนลากเลื่อนเลย ไม่ใช่
นี่มันเก่งนะมันไปคาบกลับมาด้วย
นี่เขาฝึก
<coughs> สรุปอันนั้นพันธุ์อะไรสีดำ
เอ้ย ถามเขาดิกูจะไปรู้เหรอ อันนี้พันอะไรครับ ลาบราดอร์
อ๋อ
พี่พี่แปลกนี่เป๊ะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เอาเลยแน่นอนเฮ้ย ลองโยนดูไหมลองโยนโอ้ยนี่นี่โกลเด้น ดูขาดูขาดูขาอ๋อเขามีสระว่ายน้ำเด็กด้วยนะ
คือให้หมาเล็กงี้เหรอ
เล็กก็ตาย เล็กก็จม อาจจะเป็นฝึกบ่อฝึก
เอาคนจะไปด้วย
Golden Retriever Retriever ที่มันแปลว่าผู้ผู้เก็บ
โอ้โหโอ้โห เห่าสักกูไม่กล้าเดิน
นี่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 นู่นนู่นนู่นตัวนู้น
เฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
ตัวอะไรวะ
อันนั้นปักป่ะ
ปักปักปัก
ปัก แหม่มาพอดีเลย มาพอดีเลยแบตกำลังจะหมด
เอาไหมเอาไปไหนอะเอา
เจ้านายอยู่นี่จะเอาหมาเขากลับบ้านแล้ว
เราเราไปคุยกับเจ้าของเขาก่อนเขาหน่อยไหม
ไปเล่นกับหมาไหม
เออไปคุยกับเจ้าของเขาหน่อยดีกว่า
ชื่ออะไรฮะ ชอบ
ไหนรูปลั๊กมันอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นพันธุ์เขาเฉย
อ๋อ
เสียบได้นะต่อยโอ้ย
ๆยังไงก็ต้องมีสามตา โอ้นี่ อ้วนเนี่ย
อ้วนมาก
ไม่ได้อ้วน
อะทำไมมันย่นย่นเงี้ยครับ
ฟู
อ๋อขนมันขนฟู
อ๋อ
โชคโชค ขึ้นมาขึ้นมา
โชคไม่ชอบผู้ชาย
เอา
เอาไปเป็นผู้หญิงโชว์
ชอบ ชอบ ขึ้นมาแล้วลูก ไม่เห็นเลยชอบ
เอ้ย
เขี่ยตีนใส่
นี่อะไรฮะเนี่ย
เอ้ย
ถุงยังชีพหรือ
กระดาษซับมันปะ
ไม่ใช่ อ๋อที่เก็บอุจจาระ
อ๋อดีนะไม่มาซับหน้าเมื่อกี้
อ๋อ ผมอุ้มได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
มันจะกัดไหมอ่ะ
ไม่กัดหรอก
สิบโลนะแปะ
ไหนลองนี้
มันแค่มันแค่ไม่ชอบผู้ชาย
โจกอุ้ยอุ้มนะโอ้ไม่ยอมไม่ยอม กอดแม่ง
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกขวบค่ะ
มันมองทางไหนอ่ะ
โอ้
ตามองงี้
ชอบเขาเป็นระบบเส้นประสาทเส้นที่แปดอักเสบเฉียบพลันมา
อ๋อ
ทำให้หัวเอียงไปข้างซ้ายหมดเลยเนี่ยรักษามาปีหนึ่ง
อืม
อ๋อ
รู้สึกปักนี่จะตาหลุดเยอะใช่ไหมครับมันจะมีเคสที่ตาหลุดเยอะ
มัน มันแล้วแต่เบ้าตาของแต่ละตัว
ใช่เบ้าตาเขาจะตื้นแล้วตาเขาโปนถ้าเขาตกใจอ่ะ
มีสิทธิ์ที่ตาจะหลุด
อ๋องี้เวลาเลือกซื้อก็ต้องซื้อแบบปลั๊กแบบตาตีๆหน่อย
เลือก
อ่า
ปักตาตี
เออเป็นแบบ
เลือกซื้อที่สำคัญคือต้องไม่เป็นเลื้อนเปียก พ่อแม่แล้วก็ตัวยีนของพ่อแม่สำคัญ
อ๋อ อันนี้เขาร้อนหรืออะไรเนี่ยแฮกแฮกแฮก
ถ้าหมาหน้าสั้นจะเป็นแบบนี้ทุกตัวค่ะ
ที่ผมได้ยินคือต้องทำความสะอาดตามร่องร่องข้างหน้าตรงย่นย่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช้
เฮ้ยโกลเด้นดีกว่าโกลเด้นดีกว่า
แต่ดูตื่นตาตื่นใจยังไงก็ไม่รู้อะ
เอาผมชอบหมามาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยของอะไรเนี่ย
ไอ้มือด้วยไอ้มือด้วย
แต้ม
อันนี้ชื่อสแตมสแตมสแตม
แต่กูคิดเป็นคนเดียวเปล่าวะหน้าเหมือนไอเอ็กซ์เลยอะ
อะ
ตัวนี้กี่ขวบแล้วครับ
ประมาณสามสี่
อ๋อสามสามสิบสี่
สามสามหรือสี่ขวบ
อ๋อสามสิบ
พี่เจ้าของนะฮะ
เปล่าครับพี่เลี้ยง
อ๋อเป็นพี่เลี้ยง
เอาพี่กอพี่เลี้ยง
พี่ชอบเชลซีเหรอพี่
ไม่ไม่ชอบเท่าไหร่
ดีแล้ว โหแน่นบักเลย
แต่เป็นหัวตัวที่หัวกะโหลกใหญ่มากเลยนะ
อันนั้นหมาหรือหนูอะ
อันอันถ้าอันนี้หมาอันนั้นก็มา
เดี๋ยวไปดูสิดูสิ
ไม่นี่ด็อกนั่นหมา
ชอบเล่นนะ
พี่เล่นนะ
เล่นขี้เล่นมาก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบิงซู
บิงซูมันไหวไหมเนี่ย โอ้ย
อันนี้ยังยังเด็กอยู่ใช่ไหม
เด็ก
บิงซู เออเอาเอา โอ้ยสนุกเลยนะ เอาเอาเลยเอา เออ พอละ
โอ้ตาย
โอ้ย อันนี้พันธุ์อะไรครับ
แจ็ครัสเซล
แจ็ครัสเซล มันจะตัวใหญ่ขนาดไหนอะ
อ๋อ
เดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวจะใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวเล็ก
ยังยังตอนนี้ยังไม่ใหญ่
เลยเดี๋ยวใหญ่เลย
อ๋อ
อีกสักพักนึงจะใหญ่ละ
งงเลยเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวเล็ก
กำลังที่เล่นเลย
เสี่ยวเหยียบมัน
เออแล้วตัวเล็ก
อืม
โอ้ตนน่าดู เอากูกลับบ้านเลยไหม
เหมือนมันคันฟันหรือเปล่า
เออน่าจะเข็ดฟันนะ
มาอยู่กับเจ้าของแล้วนิ่งเลย
แจ็คนี้ อ่าพันธุ์เดียวกับไมโลปะ
ใช่
ใน The Mask ใช่ไหมอ๋อก็คือโตมันจะโตกว่านี้ประมาณเท่าหนึ่ง
เออใช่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  อีกหน่อยตัวเขียว
ได้ประมาณ
เอ้ยหน่อยตัวเขียว
จะ
ใช่ตัวเขียว
อาจจะสูงไม่มากแต่ว่าจะล่ำกว่านี้
มันเป็นหมาต้นต้นตำรับของประเทศไหนอะ
เอ่อไม่แน่ใจน่าจะอังกฤษ
ชื่อบิงซูน่าจะเกาหลีมั้ง
เดี๋ยวไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่อันนี้น่าจะน่าจะอังกฤษนะ
อ๋อ
อ๋ออังกฤษ
แต่ว่าเขาจะเป็นพันธุ์ที่แบบว่าแบบเล็กพริกขี้หนูอ่ะ
เล็กพริกขี้หนู
ใช่เขาจะแบบว่าซนแสบ alert ตลอดเวลา
อันนี้ท้องเขาโตเขาเป็นอันนี้ป่ะเนี่ยเหมือนคนที่ท้องโตเขาเรียกโรคอะไรนะ
เอ่อ
ตาขโมยตาขโมย
นั่งลงนั่งลง
เอ
เอ้ยนั่งได้ด้วยเหรอ
อดิ
เออนั่งแล้วพุงออกเหมือนเท่งเลยนะลูกนะ
อันนี้เขาว่ายน้ำเป็นยังครับ
เกือบโดนฮัตกี้ชน
ยังยังวันนี้วันนี้กำลังจะเอามาดู
เอามาฝึกอ๋อ
เพิ่งจะออกมาเจอหมาอื่นวันแรก
อ๋อ
ตัว
แต่ดูมีความสุขมากเลย
เออ ปกติไม่ค่อยเห็นแบบ alert ขนาดนี้นะ
เออ
รู้สึกพออยู่กับหมาแล้วแบบ
เหมือน เหมือนมันติดสัตว์
<laughs> สั่น
ฮะ
นินทาอะไร
เปล่าบอกว่าตัวนี้มันติดสัตว์
น่ารักน่ารักไป
เออใช่ใช่ใช่เออ
พูดต่อเลยพูดต่อเลย
ส่วนใหญ่อาการนี้มันจะมาเดือนละครั้ง
ไม่มันจะมาเป็นรอบปี
อ๋อรอบปีเหรอ่ะ
ใช่มันจะเป็นช่วงช่วงหนึ่งของสัตว์ที่มันจะติดสัตว์ขึ้นมา
อ๋ออ่าติดเข้าใจ
เอออันนี้คือแบบที่ผ่านมาก็เจอกันแต่เพื่อนมนุษย์ไงซึ่งมันก็แบบคนเหมือนคนละสปีชีส์มั้ง
ใช่ใช่อ่าใช่
เออวันนี้ได้มาเห็น เพื่อนร่วมโลก ก็เลยแบบเกิดอาการติดสัตว์ขึ้นมา
อืมดูจาก
เนี่ยเนี่ยแปะแปะดูแปะดูเห็นไอติม
กระเดือยแล้ว
ไอไอไอติมเยลลี่
เฮ้ย โอ๊ยเพิ่งออกใหม่ ออกใหม่เมื่อวาน
แหมถ่ายอะไรไม่ถ่ายถ่ายไอติมเยลลี่ซูมด้วยนะ
อืม เหมือนมากเลยอ่ะ เฮ้ย
นึกว่าถาม
ลาบราดอร์กับโกลเด้นมันเป็นญาติกันปะ
อันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้รู้สึกว่าทรงมันจะคล้ายๆกันนะดู
ใช่ไหม มันเหมือนกันมากเลยอะมันน่าจะเป็นญาติกันนะ
คนนี้มี คนนี้มีความรู้
เฮ้ยโกลเด้นมันมีชื่อเต็มมันนี่
Golden Retriever
Golden Golden Retriever
มันเป็นญาติกับลาบราดอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ไงมีน้องมาตอบแล้ว
เพราะละเพราะเออเพราะลาบราดอร์ก็เป็น Labrador Retriever ใช่ป่ะ
เออเอออ๋อเออใช่ใช่ลาบราดอร์รีทรีเวอร์
ใช่ใช่
อืม แล้วแล้วแปะ
เป็นเบอร์นา ส่งมางี้กูก็ต้องรับ
ไม่แต่เซนต์เบอร์นาร์ดนี่แม่ง
เป็นหมาพันธุ์เดียวที่ได้เลยชื่อเซนต์นะ
ชื่อ Saint เลย
เซนต์นี่คือแปลว่าเป็นนักรบชุดเกราะสีทองแต่ตอนแรกอะมันจะเป็นสีเงินก่อน
มันมันจะ อ่ามันจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะนักบุญ Saint แปลว่านักบุญ
สัตว์ไม่แก้ให้กูเลยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าส่งให้แม่ง
อันนั้นรู้แล้ว <laughs> get
ไม่ทันแล้ว
อันนั้นเซนเซีย
ไม่เป็นไร
เขาฮากันไปตับสองตับแล้ว
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไอ้นี่มันนั่งข้ามน่ารักมากอะ มันนั่งข้าม
ขอขอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอลูกเทนนิสขอไม่ได้ขอลูกเทนนิสโอ้ย ขอลูกเทนนิสหน่อย
นี่ไงลูกเทนนิส
เหมือนกับว่าใหญ่หัวกูใหญ่หัวกู
เฮ้ยมันให้ได้สองข้างนะ
จริงป่ะไหนขออีกข้างหนึ่งสิ
ไม่ทีละข้างสิ
เหรอ เอาข้างนู้น ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างนี้ไม่ใช่ เออ
เฮ้ยทีละข้างแปะทีละข้างต้องทีละข้าง
โอ้ย
ขย่งก้าวกระโดด
ขอหน่อย
เอาให้นั่งก่อน
นั่งลง นั่งลงโอ้ย อันนี้คือเพชรพาราไดซ์ปาร์คที่เรามาถ่ายเล่นกันนะ
ครับ
อยากมาดูหมาไม่มีอะไรหรอกชอบหมาก็เลยมากันนอกจากที่เห็นเนี่ยก็จะมีโซนเป่าขนให้ด้วยพอหมาเขาว่ายน้ำเสร็จอ่ะเออ
อ๋อมีเป่าลูกดอกยิงปืนลมอย่างงี้
อ๋อ
ไม่ใช่นะพัทยา อันนี้เป่าขนให้แห้งแล้วกลับบ้านไงขึ้นขึ้นรถจะได้แห้งๆ
ที่แรกกูคิดแค่ว่างานวัดมึงไปพัทยาเลยเหรอ
เอาไม่ใช่งานวะไม่ใช่งาน
มึงเอาเปิดฝาขวดด้วยไหม
บางบางเจ้ามีปลาทองเลยนะบอกกันว่าไอ้บ้าไม่ใช่เออ
มีนายขนเป่าขนแล้วก็มีคาเฟ่
อ่ะมีคาเฟ่ด้วยมีที่ให้เจ้าของนั่งรอด้วยมีเบเกอรี่มีน้ำดื่มอะไรให้กินตรงนี้
อ่า
อ่า
อ๋ออ่า
อ่า ก็คือเป็นที่ฝึกสัตว์แล้วก็ฝากเลี้ยง
คือ อ่า อ่า
มาว่ายนงว่ายน้ำ
อ่า
อะไรอย่างงี้นะใครจะมาก็เนี่ยใกล้ๆสายสองพุทธมณฑลสายสอง
ใช่ ใช่คือถ้าใครอยู่ฝั่งธนน่ะตรงนี้มันก็เดินทางง่ายเพราะว่าเส้นถนนใหญ่
ใช่ อ่ามันจะอยู่ติดถนนบรมบรมราชชนนี
อืม
เลยสายสองมาหน่อยนึงแล้วก็เตรียมชิดซ้ายไว้เลย
ใช่
อ่า
วิ่งบรมมานั่นแหละฮะนี่ตัว
อืม แต่เชื่อไหมว่ากูเคยมีประสบการณ์เอาหมาไปฝึก
อ่ะ
ไอตัวแรกเลย บี จีเนี่ย
ไอบี จี
ใช่ทีแรกอ่ะคือตอนได้มันมาบ้านยังสร้างไม่เสร็จเว้ยทีนี้ก็ไม่มีที่เลี้ยงเพราะว่าบ้านเก่าหมาเยอะแล้วเออก็เลยหาที่ฝึกคือจะฝึกมันอยู่แล้วใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
แล้วทีนี้เตี่ยก็ไปหาเจอที่ไหนไม่รู้เป็นค่ายทหาร
อ่ะ
เป็นค่ายทหารเลยนะคือเข้าเข้าไปทุกคนเป็นทหารหมดเลย
อ่ะ
เออแล้วทีนี้ก็ฝากอยู่สามเดือนเพราะว่ารอบ้านเสร็จพอบ้านกำลังจะเสร็จปุ๊บจะรับกลับไปถึงปั๊บทหารก็มาเรียกเลยบีจีโอ้ยแม่งอยู่ไกลประมาณแบบร้อยเมตรอะแม่งเห่าแล้ววิ่งมา
อ่ะ คือเป็นระเบียบเลย
เดินข้างขาทหารปุ๊บ
เนี่ย
นั่งนั่ง
อ่า
หมอบหมอบ
อ่า
ยืนสองขายืนสองขากับหมุนตัวหมุนดึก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 
เออ
วนรอบตัววนรอบตัว
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างเห่าเห่า
เออ
หยุดเห่าหยุดเห่าเอ้าโหสุดตีนโหทหารทำได้วะ
เออ เราชอบเลยเลี้ยงง่ายทีนี้
เออ เออทั้งชีวิตไม่เคยเจอหมาที่แบบเป็นระเบียบอะ
แล้วพอกลับมาบ้านอ่ะ
กลับมาบ้านเหมือนไม่เคยเจอโลก
<laughs>
มันวิ่งแบบสวนบ้านกูอะ
เออ
มันวิ่งแบบไม่รู้ชีวิตเลยเว้ย มันวิ่งแบบวิ่งไม่แบบหายไปเลยอะ
พอออกจากค่ายทหารปุ๊บ
ไม่ได้อีกเลย
<laughs> ดีมาก อ่ะเอาไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย